ตำนานกระบี่หานซานตอนที่ร้อยห้าสิบแปดเหนือท้องนภา บทสนทนาสุดท้ายมีก็แค่เพียงสองสามประโยค ยากที่ใครจะได้ยิน ตอนหมื่นกระบี่กับแสงจันทร์เจิดจ้าพันหมื่นปะทะเข้าด้วยกัน สานุศิษย์ที่อยู่ดูการต่อสู้ก็รู้สึกแผ่นฟ้าผืนปฐพีกลับกลายเป็นเงียบงันไปชั่วขณะ งุนงงไม่รู้ว่าตนเองอยู่ที่ใด คล้ายหน้าหลังว่างเปล่าเหลือก็แต่แผ่นฟ้าผืนพสุธากว้างไกล ครั้นกลับกลายได้สติอีกครั้งพวกเขาตระหนักได้ว่านั่นไม่ใช่ความเงียบสงัด เพียงแต่เพราะแสงสว่างเจิดจ้าเสียงดังกึกก้องเกินไปทำให้ทุกคนต่างพากัน มองไม่เห็นไม่ได้ยินอะไรไปชั่วขณะ เมื่อประสาทสัมผัสกลับเป็นปกติพวกเขาก็มองเห็นร่องรอยลำแสงสีทองสายหนึ่ง พาดผ่านฟากฟ้าบรรยากาศกลับกลายหลากหลาย กรีดแยกท้องฟ้ายามราตรีออกเป็นครึ่ง นั่นคือรอยสะพานรุ้งหมื่นกระบี่ วับวาวสว่างไสวกว่าจันทร์กระจ่างเหนือท้องนภา แดนมนุษย์เต็มไปด้วยไอกระบี่ยิ่งใหญ่น่าเกรงขาม ดังนั้นทั่วโลกผู้บำเพ็ญพรตไม่ว่าจะจะเขาสูงแม่น้ำใหญ่หรือเกาะแก่ง นอกทะเลไม่ว่าจะสำนักใหญ่หรือผู้บำเพ็ญพรตอิสระไร้ที่พึ่งพิงต่างรู้ว่าจี้เซียวกลับมาอยู่เหนือท้องนภา ยอดเขาฉางชุนที่อยู่ห่างออกไปนับหมื่นลี้ ในสระน้ำในสระกระเพื่อมไหวเงาจันทร์กลางน้ำปั่นป่วนเจียวสามตัวคล้ายรับรู้ได้ถึงอะไรบางอย่าง พวกมันพูดอย่างตื่นตระหนก กระบี่นั้นคงไม่ได้กำลังโมโหกระมัง เจียวตัวที่หนึ่งเลียนแบบอีชิชูพูดจาตีสนิทกับอุสาไร้เกียรติขัน พี่อุสาไร้เกียรติขันท่านอย่าได้โมโหกระบี่ที่จี้เซียวปลดปาในสุดย่อมเป็นท่าน เจียวตัวที่สองก็เอ่ยปากเตือนสติอีกฝ่ายเช่นกัน ต่อให้ท่านโกรธก็มิควรสุ่มสี่สุ่มห้าลงมือทำร้ายเจียวอย่างพวกเรา พวกเราหารู้เรื่องอันใดด้วยไม่ เจียวตัวที่สามแอบคิดสวรรค์คุ้มครองอีชิชูให้กลับมาอย่างปลอดภัยด้วย มีแต่เช่นนี้เท่านั้นถึงจะสามารถกล่าววาจาดีๆต่อหน้าอุตสาไร้เกียรติขันแทนตนเองได้สักหลายประโยค นับแต่กระบี่เล่มนี้ตื่นขึ้นวันเวลาชวนอกสั่นขวัญแขวนก็เหมือนจะไม่รู้จักจบจากสิ้น จักจบจากสิ้น จี้เซียวเองก็มองดูท้องฟ้าเช่นกันเขามองดูรอยแยกเหนือเส้นขอบฟ้ารู้สึกเสียใจอยู่เล็กๆยังขาดอยู่อีกเล็กน้อยจริงๆเบื้องหน้ามีพลังหมื่นอสูรด้านหลังมีหมื่นกระบี่แดนมนุษย์ทว่าประตูเชื่อมสวรรค์กลับยังไม่อาจเปิดออกโดยสมบูรณ์ จี้เซียวกล่าวต่อขอบใจมากไปเถอะ หมื่นกระบี่สั่นสะท้านเลียงโลดส่งเสียงวิ้งประสานรับคำของจี้เซียวเสมือนหนึ่งจักจั่นพันหมื่นกระพือปีกในค่ำคืนกลางฤดูร้อนหลังสิ้นเสียงทักทายพวกมันก็ไม่ต่างอันใดกับพลุไฟหล่นร่วงแยกย้ายกันไปคนละทิศทางกลับสู่มือผู้เป็นเจ้าของ ผู้บำเพ็ญพรตที่ได้กระเสดกับ ราวตื่นจากฝันส่งเสียงยินดีกึกก้อง แม้ว่าจะผ่านไปหลายปีทว่าทุกครั้งที่นึกถึงอิชิชูก็มักรู้สึกเหมือนเรื่องนี้เป็นเพียงความฝัน ทิวเขารัศมีสิบลี้พังทลายราบเป็นพื้นที่ราบก้อนหินขนาดใหญ่ถมเต็มทะเลสาบ กลายเป็นหาดดินกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาภูเขาลำธารแหลกสลายดวงจันทร์ดวงดาวหลีกเล้นทุกคนต่างกำลังตะโกนยินดีน้ำเสียงแหบพร่าหมดสิ้น ศิษย์พี่ของเขาทอดตามองดูร่องรอยกระบี่แหวกนภา อยู่ไกลๆเพียงลำพังพูดก็แต่เพียงขาดอีกนิดเดียวเท่านั้น ส่วนอาจารย์ของเขา เก็บกำบังปลอบใจสานุศิษย์หนุ่มสาวไม่มีอะไรแล้วกลับบ้านไปกันเถอะ หลังจากนั้นก็เดินตรงไปหาศิษย์พี่สองคนพูดคุยกันสองประโยคเรียบง่ายเรื่องเจ็บแล้วก็จูงมือกันโบยบินจากไปประหนึ่งนางนวลขาวสองตัวกลางแผ่นฟ้าผืนปัตตภี จี้เซียวกำเนิดใหม่หานซานเปิดเขารูปแบบของโลกผู้บำเพ็ญพรตเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นอีกคราว ผู้บำเพ็ญพรตจำนวนมากเดินทางมาตามข่าว น้อมส่งเทียบขอเข้าพบส่งของขวัญอำนวยพรหวังว่าจะสามารถเป็นแขกของหานซานได้ หนึ่งแสดงความยินดีที่จี้เซียวเจินเหรินฟื้นจากความตายสองแสดงความยินดีที่แดนอสูรและแดนมนุษย์เป็นพันธมิตรกัน ทว่าหลังการต่อสู้ครั้งใหญ่เมิ่งซิหลีกับจี้เซียวเดินทางมุ่งหน้าไปยังแดนอสูรกว่าจะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งก็หลังจากผ่านไปแล้วถึงสิบวัน เพราะวันนี้บังเอิญเป็นวันมงคลจอมอสูรเขาเซี่ยซานกับอริยกระบี่จี้เซียวจึงลงนามข้อตกลงแดนมนุษย์และแดนอสูรร้อยปีไม่รุกรานกันและกันอยู่ที่แดนนอกพิภพด้านหลังจี้เซียวก็คือเจ้าสำนักหานซานและเจ้าสำนักอื่นๆด้านหลังเมิ่งซิหลีก็คือเหล่าอสูรชั้นสูงที่อยู่ในร่างเดิม ชาวอสูรคิดอ่านเรียบง่ายต่างบอกว่าหลังหายนะในเมืองเฟิ่งเยี่ยพลังอสูรของพวกตนล้วนเสียหายหนัก จำต้องใช้เวลาฟื้นฟูเป็นพันธมิตรกับแดนมนุษย์จะได้ไม่ต้องกลัวถูกชนเผ่ามารอาศัยจังหวะนี้ปล้นสะดม ผู้บำเพ็ญพรตแดนมนุษย์คิดมากกว่าดูเผินๆจะเห็นพวกเขาต่างเอ่ยปากชื่นชมหมื่นหนึ่งราชันหมื่นอสูรหนึ่งแดนมนุษย์ไร้พ่ายมีพวกเขาสองคนเป็นคู่ร่วมบำเพ็ญชนเผ่ามารร้อยปีย่อมไม่กล้ารุกรานแดนมนุษย์ ผู้บำเพ็ญพรตทั่วหล้าสามารถตั้งใจบำเพ็ญเพียรแหงนหน้ามองประตูเชื่อมสวรรค์เสาะหาเคล็ดลับแห่งการบรรลุมรรคาขึ้นสู่แดนเซียน ทว่าลับๆแล้วพวกเขากลับบอกว่าขอบคุณจี้เซียวจนเหลินที่ยอมเสียสละร่างกายหวังว่าเขาจะสามารถกล่อมอสูรตนนั้นรักษาสัมพันธ์ระหว่างผู้ร่วมบำเพ็ญเอาไว้ได้อย่าให้เกิดปัญหาใดๆ หลังงานเลี้ยงนองเลือดในคืนวันพระจันทร์เต็มดวงผ่านพ้นข่าวการตายของกุยชิงอาวุโสผู้ยิ่งใหญ่แต่ละสำนักแต่ละท้องที่ที่มีส่วนร่วมกันกับตามตายของจี้เซียวต่างถูกทำลายเพียรบำเพ็ญ มีสภาพไม่ต่างอันใดกับสามัญชนคนธรรมดาหากพวกเขาเป็นคนธรรมดามาโดยตลอดบางทีอาจรู้สึกพอเพียงมีความสุขได้ ทว่าคนเหล่านี้เคยยืนอยู่บนจุดสูงสุดยามนี้กลับหล่นร่วงสู่ดินต่อให้ยังมีชีวิตอยู่ย่อมไม่แคล้วเจ็บปวดแสนสาหัส คืนนั้นการต่อสู้ของผู้แข็งแกร่งจำนวนมากพลังอภินิหารนานาภายหลังยังมีสะพานรุ้งหมื่นกระบี่ พลังที่เหลือจากการปะทะกันกลืนกินเกาะแก่งบนทะเลสาบเรือนตำหนักต่างๆพังทลายต้นไม้บนภูเขาที่อยู่รายรอบรายรอบ โค่นล้มหักสะบั้นหินขนาดใหญ่กลิ้งตกลงมาถมทะเลสาบจันทร์กระจ่างให้กลายเป็นหาดหินระเกะระกะธารน้ำไหลอ้อมกลายเป็นน่านน้ำใหม่หากแวะไปในยามนี้ย่อมไม่อาจเห็นหมอกควันปกคลุมผืนน้ำสุดลูกหูลูกตาฝูงนกน้ำเรือแล่นอยู่เหนือทะเลสาบอันใดได้อีกก็มีแต่ศาสตราวุธหักสะบั้นจมอยู่ใต้ผืนดินเศษไอกระบี่ลอยและล่องอยู่กลางอากาศชวนตระหนกทะเลสาบสูญสิ้นสำนักที่เคยตั้งอยู่ริมทะเลสาบก็ถูกสายธารแห่งประวัติศาสตร์ สาดซัดกลืนหายไปเช่นเดียวกัน ธรรมชาติกำหนดไปตามกฎเกณฑ์รุ่งเรืองเสื่อมทรามผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเรื่องนี้ไม่ว่าจะจี้เซียวหรือหานซานล้วนไม่ได้ยื่นมือเข้าสอดหรือแสดงท่าทีใดๆทว่าโลกนี้ไม่เคยขาดผู้คิดฉวยโอกาสกางใบเมื่อเห็นลมยกย่องผู้ชนะเหยียบย่ำผู้แพ้ทุ่มหินลงบ่อสำนักเม่งเยียหัวตกต่ำผู้อาวุโสต่างพากันแยกย้ายเหล่าสานุศิษย์หันไปพึ่งพิงสำนักอื่น ไม้ล้มลิงกระจายสามเดือนให้หลังก็ไม่มีข่าวคราวอันใดอีก โลกผู้บำเพ็ญพรตคลื่นลมสงบกลับกลายเหมือนก่อนหน้านี้ กระบี่ในสะพานรุ้งหมื่นกระบี่ของจี้เซียวส่วนใหญ่ล้วนอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีอันใดบุบสลายทว่ามีสานุศิษย์อยู่เพียงน้อยที่สภาวะเพียรบำเพ็ญเดิมก็ต่ำต้อยอยู่แล้วกระบี่หรือก็เป็นเพียงกระบี่ธรรมดาธรรมดาไม่อาจแบกรับพลังมหาศาลทำให้หักสะบั้นเป็นสองท่อนเฉียนอี้จือให้ทุกสาขากระจายข่าวกระบี่ของผู้ใดหักลงให้ในการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่ผ่านมาสามารถนำกระบี่หักเดินทางมาที่หงทงจี้หยวนหลอมกระบี่ที่ดีกว่าเดิมขึ้นใหม่โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย หนำซ้ำยังจะรับกิ่งจินซือเทาติดมือกลับไปอีกคนละกิ่ง สุดยอดนักการค้าเลย เฉียนอี้จือสุดยอดจริงๆน้ำใจเนี่ยนะยอกย่องจริงๆนะเฉียนอี้จือเนี่ย เป็นตัวละครที่ลุงชอบมากเลยสุดเลยชอบชอบเฉียนอี้จือเนี่ย พอได้ยินเช่นนั้นเมิ่งเสลีกับศิษย์คนรองก็เดินทางไปหงทงจี้หยวนอันที่จริงเขารู้สึกผิดต่อเฉียนอี้จืออยู่เล็กน้อยเพราะหลังแดนมนุษย์กับแดนอสูรเปิดเส้นทางการค้าธุรกิจสาขาลับของหงทงจี้หยวนย่อมต้องได้รับผลกระทบทว่าอีกฝ่ายกลับบอกการค้าผูกขาดแต่เดิมของข้าถูกเจ้าทำจนกลายเป็นการแข่งขันอิสระหากมองกันในระยะสั้นหงทงจี้หยวนกำลังยกกำไรผลประโยชน์ให้ผู้อื่นแต่ว่าหากมองกันยาวๆนี่กลับเป็นเรื่องดีอีกร้อยปีข้างหน้าหากแดนมนุษย์และอสูรมีเรื่องบาดหมาง บาบางทีอาจไม่ต้องใช้กำลังอีกต่อไปเมิ่งเสลีพยักหน้าหวังว่าทุกอย่างจะราบรื่น หลังเขากล่าวลาอีชิชูอดถามเฉียนอี้จือไม่ได้ ไม่ต้องใช้กำลังเช่นนั้นยังจะใช้อันใดได้ เฉียนอี้จือพูดถึงข้อคิดเรื่องสงครามการค้าการนำเข้าส่งออกมากมายอีชิชูไม่เข้าใจแม้แต่น้อยได้แต่กระพริบตาปริบๆใจคิด หรือว่าเถ้าแก่เฉียนคิดแต่เรื่องเงินจนสติวิปลาสสิ้นแล้ว สานุศิษย์จำนวนมากอยู่บนหานซานไม่อาจเป็นสักขีพยานถึงปรากฏการณ์มหัศจรรย์หมื่นกระบี่ทะยานออกไปพร้อมกันได้ด้วยตาตนเอง เห็นก็แต่เงากระบี่กับแสงจันทร์เจิดจ้าเหนือท้องฟ้าทางทิศใต้อยู่ไกลๆเท่านั้น พอได้ยินพรรคพวกร่วมสำนักกลับมาบอกเล่าให้ฟัง ต่างก็อดนึกเสียดายไม่ได้ เรื่องราวถูกบอกกันปากต่อปากอยู่ภายในเมืองหันเหมินพวกซงเจี้ยนอี้ ยามนี้ก็อยู่ในเมืองเช่นกัน แต่ว่าพวกเขาไม่ได้บอกจิงตีถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายนอก เพราะกังวลว่าเรื่องสำนักล่มสลายจะทำเขาเจ็บปวดส่งผลถึงอาการบาดเจ็บ คืนวันพระจันทร์เต็มดวงหลังคนกลุ่มหนึ่งพ้นออกจากอาณาเขตของสำนักมิ่งเยี่ยหู จิงตีเดิมยิ้มเศร้าสลดอยู่ๆก็กระอักเลือดออกมาคำหนึ่งเป็นลมหมดสติไป ซ่งเสียนอี้รีบเข้าไปตรวจชีพจรดูอาการไม่สู้ดีที่เดินมาได้ไกลเช่นนี้ทั้งหมดล้วนเพราะความเด็ดเดี่ยว นางมองดูภูเขาทะเลสาบที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลเงาตะเกียงสับสนเงาคนสายไหว นางตระหนักได้ถึงอันตรายอยู่เลาๆต้องรีบไปให้พ้นจากที่นี่หาที่สงบปลอดภัยรักษาเขา พวกเขาแต่ละคนต่างมีสีหน้าลำบากใจทุกคนล้วนออกจากสำนักมาแล้วแล้วยังจะมีที่ใดให้เรียกว่าสงบปลอดภัยได้อีก ชิงใต้คิดอยู่ครู่หนึ่งไม่มีเวลาสนใจเรื่องค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองต้องชดใช้เงินคืนให้เฉียนอี้จือไม่รู้จักจบสิ้น นางตบถุงสัมภาระเรียกเรือล่องเมฆาขนาดเล็กออกมาลำหนึ่งไปกับข้าไปสาขาที่ทำการใหญ่ของพรรคซันซิลก่อน ทุกคนขึ้นเรือล่องเมฆาขนาดเล็กมุ่งหน้าตรงไปยังเมืองหันเหมินนอกเหนือความคาดหมายของเหล่าศิษย์สำนักใหญ่ สาขาใหญ่ของพรรคซันซิลไม่ได้ตั้งอยู่ในที่ลึกลับซับซ้อนหากแต่อยู่บนถนนใหญ่เมืองหันเหมิน มันไม่เพียงตั้งอยู่อย่างเปิดเผยเท่านั้นยังใหญ่โตโอ่อ่าด้านหน้าดูไม่ต่างอันใดกับโรงเตี๊ยม ครั้นจัดการเรื่องที่พักของจิงตีเป็นที่เรียบร้อยซ่งเฉียนอี้หลังสารวนตลอดทั้งคืนในที่สุดนางก็เอ่ยปาก เขาปลอดภัยแล้วหากไม่มีอันใดผิดจากที่คาดพรุ่งนี้เขาก็น่าจะฟื้น พรรคพวกของจิงตีต่างถอนหายใจโล่งอกมีอารมณ์เยี่ยมชมพรรคซันซิ่วโถงใหญ่ของที่นี่โอ่อ่ากว้างขวางถูกกั้นเป็นแถวๆพร้อมช่องหน้าต่างคล้ายโรงรับจำนำมีคนสวมใส่เสื้อคลุมสีดำปกปิดฐานะขณะเดียวกันก็มีคนสวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ทั่วไปตอนเห็นพวกเขาคนเหล่านั้นก็พากันเดินขึ้นหน้าทักทาย ชิงใต้ทุกคนโดยทั่วไปจะมารับภารกิจตามป้ายประกาศแลกเปลี่ยนวัตถุดิบในการฝึกเพียรบำเพ็ญชิงใต้อธิบายที่ห่างจากสาขาหลักของธงจี้หยวนไม่ไกลซื้อขายสะดวก ผู้คนไปมามิได้ขาดเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่เหมือนถ้อยคำเล่าลือที่ว่าผู้บำเพ็ญพรตอิสระล้วนเจ้าแผนการชอบใช้ความรุนแรงสังหารคนแย่งสมบัติ พวกจนเจียนอี้ซ่งเซียนอี้ต่างคิด ขึ้นพร้อมกันเป็นผู้บำเพ็ญพรตอิสระดูเหมือนจะไม่น่าย่ำแย่เช่นนั้นสักหน่อย ถึงพวกเขาจะสังเกตเห็นว่าที่หน้าต่างแลกเปลี่ยนวัตถุดิบแต่ละช่องส่วนใหญ่ล้วนแต่แต่เป็นหญ้าวิเศษชั้นต่ำโอสถวิเศษชั้นต่ำตอนอยู่ในสำนักใหญ่ขอเอาของข้าวของเหล่านี้ล้วนมาอยู่ในสายตาของพวกเขาทว่าความรู้สึกเลอะเลือนอ่อนล้ากลับมาลายหายหมดสิ้น ความหวังที่มีต่ออนาคตลุกโชนขึ้นอีกครั้ง ซ่งเซียนอี้กล่าวว่าไม่ว่าอยู่ที่ใดก็ล้วนสามารถฝึกเพียรบำเพ็ญได้พรรคพวกคนอื่นๆเริ่มพิจารณาดูป้ายไม้จำนวนนับไม่ถ้วนที่แขวนอยู่บนผนังอ่านน้ำเสียงแผ่วเบา ค้นหาความลับของหมู่เกาะนั้นไห่วาดแผนที่ค่าตอบแทนศิลาศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงหกร้อยก้อน ตามหาสัตว์วิเศษที่หายไปตอบแทนศิลาศักดิ์สิทธิ์สองร้อยก้อน ภารกิจหลากหลายสารพัดชนิดจากเรื่องอันตรายค้นหาของวิเศษไปจนถึงเรื่องไม่เป็นชิ้นเป็นอันไม่ว่าอะไรล้วนมีทั้งสิ้น พวก ผู้ควบคุมสัตว์สวีซันซานดีใจออกทางหน้านี่อันนี้ข้าทำได้ เจิ้งมู่ตกใจเจ้ามันปรับตัวได้เร็วจริงๆเห็นพวกเขาไม่มีท่าทีรังเกียจหมายจากไปเช่นนั้นชิงใต้ก็ยิ้มพูด ที่นี่อาจไม่สะดวกสบายนักไม่เหมือนในสำนักใหญ่ที่มีเรือนใหญ่ให้พำนักกันคนละหลัง ช่องเอียนอียิ้มประมุขพรรคเกรงใจกันเกินไปแล้วเรื่องราวเปลี่ยนแปลงกลับคาทุกอย่างล้วนแล้วแต่ประมุขจะจัดการ ชิงใต้พาพวกเขาเดินไปยังเรือนรับรองตอนนี้ห้องว่างมีไม่มากพวกท่านมีคนหนึ่งต้องพักร่วมกับผู้อื่น สวีซันซานตบอกผู้ใหญ่อย่างพวกเราไม่ถือสาเรื่องชนิดเอาเป็นว่าข้าไปเองก็แล้วกันข้าพักอยู่ที่ใดก็ได้ทั้งนั้น ก็ดีชิงใต้เรียกผู้บำเพ็ญพรตอิสระที่อยู่ข้างหลังมาพาศิษย์พี่สวีท่านนี้ไปห้องที่ดีที่สุดหมายเลขหนึ่ง สวีซันซานคิดห้องดีที่สุดหมายเลขหนึ่งดูท่าจะไม่เลว เขาเดินตามผู้บำเพ็ญพรตอิสระไปด้วยท่าทางมั่นอกมั่นใจทว่าเพียงไม่นานก็วิ่งกลับมารวดเร็วจี้ราวกับพายุสีหน้าเขาตื่นตระหนกราวกับด้านหลังมีน้ำบ่าน้ำป่าสัตว์ร้ายไล่ตามมา สวีซันซานพูดเสียงสะอาดที่แท้ก็เป็นเขาข้าไม่พักแล้วข้าไปนอนกลางถนนก็ได้ พรรคพวกของเขางุนงงไม่เข้าใจสีหน้ากระอักกระอ่วนหลิวจิ้งเอ่ยปากกู้หน้าขายหน้าท่านประมุขยิ่งแล้วเอาเป็นว่าข้าไปเองพูดจบเขาก็เดินขึ้นหน้าไม่ไปไม่สนใจใยดี แต่แล้วจงเจนอีกก็สองตาเบิ่งโพรงเห็นเขาวิ่งหน้าตื่นกลับมาว่าช่วยด้วยช่วยด้วย เจิงมู่รีบไปดูก่อนจะพุ่งตอกมาตามเช่นกันอามิตรพุทธเหตุใดถึงเป็นเขาได้ พวกเขาสามคนกอดกันกลมดิกเนื้อตัวสั่นสะท้านส่งเชียนอี้ถามอย่างสงสัย คนที่อยู่ในห้องคือผู้ใด ชิงใต้ตอบเขาชื่อหนิงเวยเป็นสายน้อยไร้บ้านให้กลับตอนนี้สอนทักษะเพลงกระบี่อยู่ที่นี่ทุกวันทุกชั่วยาม พวกท่านรู้จักเขาด้วยหรือ ทั้งสามกรีดร้องเสียงแหลมออกมาพร้อมกันอีกคราวจงเซียนอีรู้สึกเสียหน้ายิ่ง ชิงใต้กล่าวต่อ อันที่จริงเขาเตรียมทำลายมรรคาเริ่มต้นบำเพ็ญเพียรใหม่ ไว้เพียรบำเพ็ญของเขาหมดสิ้น เหลือก็แต่อายุเยาว์วัยพวกเราค่อยปฏิบัติต่อเขาเยี่ยงสหายตัวน้อย ผู้ควบคุมสัตว์กระอักกระอ่วนลำบากใจเยี่ยงเด็กน้อยไม่อะเขาเป็นจุดดำในใจข้าเห็นเขาทีไรต้องถูกเขาเล่นงานเสียทุกที ชงเฉียนอี้ผลักประตูเปิดเห็นผู้ฝึกกระบี่หนุ่มคนหนึ่งกำลังนั่งขัดกระบี่อยู่ที่หน้าโต๊ะมองดูนางด้วยแววตาสงบนิ่ง พยักหน้าน้อยๆทักทาย อายุยังน้อยอยู่จริงด้วยซ่งเฉียนอี้เองก็พยักหน้าแสดงเจตนาเช่นกัน ผู้ควบคุมสัตว์เตรียมตัวนอนบนต้นไม้ในคืนนี้ ยามสายยันซ่งเฉียนอี้ไปรักษาจิงตีอีกครั้งพบว่าบนเตียงว่างเปล่านางรีบออกไปหาแต่พบเงาร่างของจิงตียืนอยู่นอกหน้าต่างห้องของหนิงเวย จิงตีก้มศีรษะข้าอยากมากล่าวขออภัยกับเจ้ามิขอให้เจ้าให้อภัย หนิงเวยไม่ได้ตอบทำเพียงขัดเช็ดกระบี่ พรรคพวกของจิงตีต่างกระวนกระวายทว่าพวกเขาทั้งสองต่างปลอดภัยไม่มีเหตุอันใดเกิดขึ้น วันเวลาผ่านไปเช่นนี้วันแล้ววันเล่าบาดแผลของจิงตีสมานเข้าหากันอย่างช้าๆเขาแทบไม่พูดไม่จา ทำเอาบรรดาสหายทั้งหลายต่างรู้สึกเจ็บปวด ครั้นอีชิชูได้ยินข่าวคราวของพวกเขาฟ้ายังไม่ทันสางก็รีบออกเดินทาง พักซันซิลช่วยพวกเขาปกปิดร่องรอยดังนั้นอีชิชูต้องใช้เวลาถึงสิบกว่าวันกว่าจะหาพบ เขาเอากล่องหยกเย็นมาด้านในบรรจุแขนของจิงตีไว้ทุกคนต่างตื่นเต้นดีใจ เรื่องฟื้นคืนมีหวังแล้วรีบไปบอกศิษย์พี่จิงกันเถอะทว่าแม้จะหาจนทั่วแต่กลับหาตัวจิงตีไม่พบ เจิงโม่กล่าวพูดอย่างร้อนรนศิษย์พี่จิงหายไปแล้วพวกเจ้ามีใครเห็นศิษย์พี่จิงบ้าง ไม่ต้องหาแล้ว ชงเชียนอี้คล้ายจะรับรู้ได้นางพูดเสียงแผ่วเขาไปแล้ว ทว่าเขาสูญเสียเพียรบำเพ็ญหมดสิ้นแขนขวาขาดซึ่งไร้ซึ่งกระบี่ สวีซันซานพูดไม่จบก็ชะงักไปความหมายของเขาก็คือ ภายใต้สภาวะย่ำแย่เช่นนี้จิงตีจะเอาชีวิตรอดเช่นไร หานเหมินลมสาดพัดแกรกกราก จิงตีย่ำใบไม้ร่วงเต็มพื้นเดินอยู่เพียงลำพังการจากไปครั้งนี้เขาไปอย่างเงียบเชียบไร้ข่าวคราว กว่าที่ผู้คนบนโลกจะพบเห็นเขาอีกครั้งก็อีกยี่สิบสามปีให้หลัง แขนที่ขาดไปมิได้ถูกนำมาใช้อีชิชูกับยอดเขาช้างชุนด้วยความรู้สึกผิดหวัง เพิ่งข้ามสะพานฟุกคงมาได้ไม่ทันไรจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงคุ้นเคยของใครบางคนตะโกนเรียก อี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 หนุ่มน้อยหน้าตางดงามรายหนึ่งทะยานร่างลงมาจากฟากฟ้ามือเท้ากระโจนกอดอีชิชู อีชิชูตะลึงรีบผลักอีกฝ่ายออกเนื้อตัวแข็งทื่อขณะเดียวกันก็รู้สึกคุ้นเคยกับปราณของอีกฝ่ายเจ้าเจ้า สนโสพูดด้วยความน้อยใจข้าสนโสน้อยไงอีชิชูจับอีกฝ่ายหันไปหันมาพิจารณาดูโดยละเอียดใช่สนโสน้อยจริงๆข้ากายร่างแล้วสนโสคิดอยากกอดเขาอีกแต่ว่าเจ้ารูปร่างเช่นนี้วันหน้าจะสุ่มสี่สุ่มห้ากอดข้าเช่นนี้อีกไม่ได้แล้ว เห็นอีกฝ่ายแววตาโง่เขลาเช่นนั้นอีชิจูก็รีบพูดเสริมขึ้นอย่างจริงจังขึ้นทันที และห้ามสุ่มสี่กอบห้ากอดคนอื่นอสูรตนอื่นก็ไม่ได้เช่นนี้ไม่ดีกับเจ้า ก่อนหน้านี้เขามักอุ้มเจ้าสนโสจอมเกลียดค้านออกจากรังหนูกระตุ้นให้มันเพียรบำเพ็ญว่าหลังสนโสกลายร่างได้ได้การกอดก็กลับกลายเป็นเรื่องชวนอึดอัดสนโสกระดิกหางแต่แล้วมันก็นึกขึ้นมาได้ว่าตนเองยามนี้ไม่มีหางแล้วจึงเปลี่ยนมาตอบรับหงอยหงอยแทน โอ้สนโสน้อยไม่มีหางถ้ามีถ้าเป็นมนุษย์มีหางก็เป็นซุนหงอคงไปแล้วขอบคุณครับ